ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอดมินเอ็มนะครับ พามาดูบ้านทวดเค็มกับทวดนอมนะครับ เดี๋ยววนดูตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ วนดูแต่ทางเข้าเลย นี่นะครับ บ้านของทวดเข็มและทวดนอม ดูนะครับ มีผักสวนครัวด้วยนะครับ ฝั่งหน้าบ้าน มีตะไคร้มะเขือนะครับมะเขือ กะเพราครับกะเพรา ตรงนี้เป็นมะรินะครับ ดูครับพาเดินดูบ้านทวด นี่ครับมาดูข้างใน ดูนะครับบ้านทวดเข็มทวดนอมนะครับ นี่เป็นที่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ทวดไปนอนข้างบน ทวดนอนข้างบน ไอพี่คนที่เข้าโรงพยาบาลไข้แน่หรอบ่
มากละ
บ่เพื่อนใครแล้วบ่
ใช่
อืมยายได้อะไรกินเนาะ
<laughs> เกิดชาตินั่นนะ
แกงไก่เนาะครับทวดนอมได้แกงไก่กินนะครับ วันนี้ ส่วนตาก็นอนพักผ่อน พักผ่อนอยู่บนบ้านนะครับไอ้ยายยายมีมีลูกมีหลานบ่เขาเจ้าเขาเจ้าถาม
ก็อยู่ ก็อยู่อยู่หลานนะ
ในหลานบ่
หลานก็ก็อยู่ไม่ยิ่งผู้ชาย
อ๋อมีลูกมีหลานอยู่
ก็อยู่
สองคน
เอออยู่อันสองสามสองคนก็อยู่หลายคนอยู่นะ
อ๋ออยู่หลายคนอยู่
อืม
มีลูกมีหลานอยู่นะครับ เอฟ ซี ฝากถามนะครับว่ายายมีลูกมีหลานหรือเปล่าเอาตานอนเลยครับ ตานอนเลย นอนเลยครับ นอนเลยสวัสดีครับ
ชื่อนั่นเลยชื่อจ้ะ
ผมชื่อเอ็มครับจ่าเอ็ม
จะเอ็มบอก
ครับ เป็นทหารอยู่ดอนจ่าเอ็มจ่าเอ็ม
เมียชื่ออะไรไม่รู้จักไรไม่จัก
จำทรงผมนี่จำทรงผมนี่ผมมันสั่นมากนะแม่นรถ
จะเอ็มเนาะ
ครับจ่าเอ็มจ่าเอ็ม ทวดมีลูกมีหลานอยู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ฝากถามเข้ามานะครับ ทวดเข็มทวดนอมเนี่ยเนาะ
ฮะ
ทวดนอมปะ
โทษนอน
ซื้อซื้อซื้อ ซื้อทวดได้ไหม
ชื่อโทษ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวพ่อเอ็มขออนุญาต กลับก่อนครับผม กินข้าวเยอะนะครับตา จักจักปีแล้วเนี่ย
เยอะวันแล้วพื้นนั่นมันถ่ายบัตรสามสิบปีจะได้ถ่ายบัตร เดี๋ยวนี้เก้าสิบเก้าสิบห้าเก้าสิบหกอย่างละ
เกิด อ๋อเก้าสิบหกแล้วย้ายเหรอ
ยากกับเจ็ดสิบกว่า
อืมโอ้เก้าสิบเก้าสิบหกเนาะ ครับผมครับ
อันคำนั้นแล้วพื้นอัน มันถ่ายบัตรตะกี้อย่างเจอมันก็ร้อยกว่า
โอ้แสดงว่าหัวกระไทยตอนสามสิบ
สามสิบปีอายุแค่จ้ะ
จังได้ไทย โอ้มันก็เป็นร้อยแล้วตัวนี่
ร้อยอยู่แล้วค่ะว่าพื้นไม่ร้อยกว่าแล้ว
ร้อย ร้อยกว่าแล้วครับนี่น่าจะร้อยกว่า
คำว่าพื้นมั่นเหรอฮะอันนี้เอาตามบัตร
อ๋อนี่ตามบัตรนี่เก้าสิบหก
เก้าสิบหกเก้าสิบหกอย่างเลยอ่ะ
ครับผม ครับตาครับโอเคครับ
เออเออทำ
สวัสดีครับ